สามารถเปลี่ยนถอดได้ตัวนี้
ผลิตวันหนึ่งได้ประมาณกี่ตัวพี่
เต็มที่ประมาณ2-3 ตัว
ต่อวัน
ครับ
แล้วทันกับออเดอร์ไหมตอนนี้
ก็ทันครับ
ครับตอนนั้นตัวเล็กครับผม อันนี้ ไซส์แบบ
ตัวเล็กใช้เวลาทำนาน
ไซส์เล็กสุด อาจจะเป็น วันเขาลืมตัวนี้ ครับตอนนั้นตัวเล็กครับผม อันนี้ ไซส์แบบ
ตัวเล็กใช้เวลาทำนาน
ไซส์เล็กสุด แล้วก็เทน้ำมันเท น้ำมันเครื่องเก่านะครับ แบบเมี่ยม เทไปพอสมควรครับ แต่เรายังไม่เปิดนะครับให้เขา ติดก่อน
มันเฉือกเรื่องนึงเนาะไม่ได้แล้วเนาะ มีเฉือกเลย
เขี่ยที่ออกแล้วก็เติมน้ำมันลงไปในเตาก่อนเพื่อล่อเขา ใส่ไปในเตาก่อน ใส่นิดเดียวนะครับประมาณสักครึ่งข้อตรงเนี่ยครับประมาณในครัวเรือนทั่วไปนะครับ นึ่งข้าวเจียวไข่อะไรได้ต่างๆนะครับหรือแม้แต่หม้อใหญ่ๆนะครับเราก็สามารถที่จะทำได้นะครับเป็นราคาประหยัดนะครับเนาะตัวนี้